ธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตแจ้งให้ท่านทราบนะคะว่าในสิ่งที่ทางท่านได้นำเสนอนะคะความจริงแล้วในขณะนี้ทางระบบของเราเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการได้เลยใน เอส โอ พี ของเราที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยค่ะเปิดช่องว่างว่าถ้าหากว่ามีพื้นที่ใดนะคะที่มีความจำเป็นโดยเฉพาะเจาะจงอยากที่จะให้ทางส่วนกลางก็คือทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนั้นส่งข้อความเตือนภัยไปถึงพี่น้องประชาชนทางพื้นที่เพียงแค่แจ้งและประสานเข้ามาค่ะเราเองก็จะส่งตรงไปถึงทางพื้นที่ได้ด้วยการให้ทางพื้นที่จังหวัดนะคะได้รับทราบด้วยนั่นก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดที่เกิดเหตุเพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของ miscommunicate กันนะคะที่จะทำให้แม้แต่ในพื้นที่ยังยังไม่ได้มีการคุยกันเลยแต่มีการส่งออกออกไปแล้วเนี่ยค่ะก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาแต่อย่างไรก็ตามค่ะดิฉันก็คิดว่าสิ่งที่ทางท่านนำเสนอก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะที่เราจะได้มาช่วยกันพัฒนาระบบของเราให้มีการพัฒนาต่อไปค่ะในส่วนของคำถามในเรื่องของค่าตอบแทนนะคะถ้าหากว่าเราจะใช้เวลาที่มีอยู่ในขณะนี้นะคะอย่างจำกัดดิฉันก็ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะเช่นในส่วนของชรบอพอปรนะคะหรือว่าแม้แต่อสนะคะที่ปฏิบัติในพื้นที่จังหวัดชายแดนนะคะในช่วงของการเกิดเหตุความไม่สงบในบริเวณเจ็ดจังหวัดพื้นที่ชายแดนที่ผ่านมาทางรัฐบาลเองนะคะก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณในการช่วยเหลือทางอาสาสมัครเหล่านั้นนะคะให้ได้รับการรับค่าตอบแทนนะคะซึ่งดิฉันทราบดีค่ะว่าเราเองนั้นอยากที่จะให้ได้รับค่าตอบแทนแบบ เป็นระเบียบกำหนดไว้เลยแต่ก็ต้องเรียนว่าในขณะนี้นะคะผู้ปฏิบัติงานแต่ละท่านเองเนี่ยท่านเองมีหมวกหลายใบนะคะบางคนไม่ได้เป็นแค่ชรบอย่างเดียวหรือไม่ได้เป็นแค่อพปรอย่างเดียวหลายท่านนะคะที่สมัครเข้ามานั้นเอ่อเบื้องต้นเลยค่ะเขาทำงานด้วยความที่ต้องการช่วยเหลือพี่น้องในชุมชน เขาสมัครเข้ามาด้วยความภาคภูมิใจว่าเขาสามารถใช้แรงกายของเขาที่มีนั้นในการที่จะปกป้องคนในหมู่บ้านได้โดยที่เขาเองเนี่ยก็ต้องก็ต้องเรียกว่าเป็นกลุ่มคนที่ทางรัฐบาลต้องดูแลนะคะฉะนั้นดิฉันคิดว่าเราเห็นตรงกันว่าเราอยากที่จะให้พวกเขานั้นทำงานด้วยความภาคภูมิใจโดยที่ไม่ใช่อาศัยเม็ดเงินหรือค่าตอบแทนเป็นตัวตั้งเท่านั้นนะคะแต่เมื่อใดที่เขาออกมาปฏิบัติงานโดยการที่มีคำสั่งเรียกมาทำงานอย่างเช่นเหตุการณ์ชายแดนเนี่ยค่ะทุกคนไม่ได้ค่าตอบแทนแต่กระตือรือร้นแล้วก็ คิดว่าเขาเองเนี่ยคือผู้ที่จะปกป้องคนในครอบครัวคนในชุมชนได้ทุกคนออกมาทำงานกันอย่างเรียกว่าเต็มที่นะคะในการอพยพพี่น้องประชาชนในการดูแลในช่วงระหว่างที่ประชาชนอยู่ในศูนย์พักพิงและรัฐบาลก็ได้อุดหนุนงบประมาณนะคะไม่ต้องมีข้อบังคับอะไรมากเลยค่ะแค่อยู่ในเหตุที่เป็นพื้นที่ประกาศให้ความช่วยเหลือทางท้องถิ่นก็สามารถที่จะอนุมัติเงินค่าตอบแทนให้ได้ทันทีโดยไม่ต้องอาศัยหลักเกณฑ์อื่นใดในทำที่จะทำให้เกิดความยุ่งยากในการที่จะทำให้พวกเขานั้นได้รับค่าตอบแทนเลยดิฉันคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องเราคนไทยค่ะเวลาที่ที่ใดเกิดภัยทุกคนก็มาให้ความช่วยเหลือทุกคนก็ยินดีพร้อมใจกันที่จะสละแรงกายแรงใจแล้วก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเช่นเดียวกันที่เราจะต้องไม่ละเลยในการที่จะให้ค่าตอบแทนการดูแลพวกเขาให้ได้อย่างดีที่สุดซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้แสดงให้เห็นแล้วนะคะจากเหตุการณ์ปะทะที่ชายแดนว่าทุกๆคนคือคนที่รัฐบาลต้องดูแลแล้วเราก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังด้วยค่ะขอบพระคุณท่านประธานค่ะ